สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฟ้าใสไทยนครอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแช่อิ่มมะม่วงดองแบบธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูขั้นตอนกันเลย
นี่ มาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ
อันนี้หนูยังเด็ก
หนูก็ให้แม่คุณแม่ใช้มีดนะคะ ให้ก็ฝาน
นี่ก็ต้องเอาเปลือกออกก่อน
ก็ฝานเอาเปลือกออกจนเสร็จนะคะ นี่ก็ทำแบบนี้นะคะ และอันนี้ก็คือน้ำปูนนะคะ แล้วก็เตรียมไว้สำหรับจะแช่น้ำปูนนะคะ เพื่อให้
มะม่วงกรอบ
มะม่วงดองของเรามันกรอบนะคะ
ใช่
แล้วก็ต้องใช้น้ำเย็นนะคะ ไปแช่น้ำไปไปแช่ในตู้เย็นสักหนึ่งหนึ่งคืนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วนะคะ
มะม่วงแก้ว
แล้วก็ใช้สำหรับดองนะคะ หรือหรือว่าแช่อิ่มนะคะ ที่เราใส่น้ำปูนเพื่อความกรอบเพราะ ถ้าใครไม่อยากให้มันกรอบก็ไม่ต้องใส่น้ำปูนก็ได้นะคะ เมื่อปอกเสร็จเราก็จะทำเป็นชิ้นๆนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังปอกอยู่นะคะ ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ถ้าปอกแล้วอ่ะ เอาไปใส่น้ำปูนแช่หนึ่งคืน เป็นลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ มะม่วงแก้วนะคะ นี่แล้วก็ใส่กะละมังนี้ แล้วถ้าเราใส่กะละมังแล้วเราก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำปูน นี่นะคะ เราก็หั่นให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ
แล้วก็เอามะม่วง
นี่
เอาแต่เนื้อ
แต่เนื้อมันนะคะ เม็ดเราก็จะทิ้งนะคะ เอาไปทิ้งนะคะ
เสียดาย
เสียดายเนื้อที่เกาะอยู่กับ
เสียดาย <laughs>
เม็ดนะคะ เราก็เอาแต่ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ ที่เราใส่ถุงมือก็เพราะว่าเราจะจับต้องจับแบบนี้นะคะ ไม่งั้นก็คันนะคะ แค่เพราะเราจะเอาไปลงน้ำปูนอยู่นะคะ ใส่ถุงมือเตรียมไว้กันเปื้อนนะคะ นะคะ แบบนี้ แล้วก็หั่นลงหั่นลงให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็จะทำไปแช่น้ำปูนที่เรา น้ำปูนใสนะคะ ที่เรา นี่นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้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 นนะคะ
หั่นเป็นพอดีค่ะ ไม่ต้องหนามาก
ก็ใส่เป็นพอดีนะคะ ไม่ต้องหนามาก อย่างที่คุณแม่หนูพูดนะคะ ก็ฝานออกฝานออกฝานออกแล้วก็จะใช้
ไม่ใช่
แล้วก็จะใช้มีดเล่มนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้มีดที่เอาไว้สำหรับฝานเปลือกนะคะ มันก็เอาไว้ฝานเปลือก แล้วมีดอันนี้ก็เป็นเอาไว้เฉพาะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราก็จะแช่ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็ถ้าเรา หั่นเป็นชิ้นๆเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปแช่น้ำปูนนะคะ แช่น้ำปูนใส สัก สองถึงสามนาที สักสองหนึ่ง
ชั่วโมง
สองถึงสามชั่วโมงนะคะ ก็แช่ไว้ รสชาติเดี๋ยวหนูลองชิมดูก่อนนะ ยังนุ่มอยู่นะคะ
อืมยังไม่กรอบ
รสชาติก็ ยังไม่กรอบนะคะ แต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ
เราต้อง อืม
เอาลงแช่น้ำปูนใส่นะคะแล้วก็ค่อยๆ
อืม เราค่อยเอาลง
เอาลงนะคะ
อืม ค่อยๆเอาลง
เพื่อให้กรอบนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ
อืม
แล้วอีก เดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันนะคะ
อืม
เอาลงไปนะคะ
เอาให้ท่วมนะ
ให้ท่วมหาอะไรมากดนะคะ หานี่หา
ไม่กดก็ได้อันนี้นี่จับให้
อะไรกด แล้วก็
อ่า
กดลงไปอะค่ะ กดลงไปนะคะ
อ่า ไม่กดก็ได้ แค่นี้ก็ให้แค่ให้ท่วมก็พอแล้ว
อันนี้ เราก็หั่นให้ นี่นะคะ เราก็แช่ไว้เมื่อคืนนี้นะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีน้ำน้ำสะอาด แล้วก็กะละมังเตรียมใส่นะคะ แล้วก็กระปุกสองอันนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่พอนะคะ เพราะว่า มะม่วงดองของเราอ่ะ จะ เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ เตรียมเทใส่นี่นะคะ ขั้นตอนแรก นะคะ ส่วนผสมของน้ำเชื่อมมีแค่ น้ำตาลกับเกลือนะคะ ก็คนให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปทำให้ร้อนๆแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะตักอันขั้นตอนแรกเราก็จะตักอันนี้ใส่เลยนะคะ
ล้างล้าง
ล้าง ล้างมะม่วงนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้หมดนะคะ แล้วก็ค่อยๆตักนะคะ ถ้าถ้าตัก ถ้าถ้าหนีบแรงอะน้ำ น้ำปูนมันจะกระเด็นใส่เข้าตานะคะ ค่อยๆทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปที่น้ำสะอาด เราต้องล้างล้างน้ำปูนออกนะคะ นี่นะคะ ตักใส่เลยค่ะ ส เยอะๆเลยนะคะ นี่เหลือเท่านี้นะคะ ตักใส่ให้หมดนะคะ ค่อยๆตักนะคะ แล้วน้ำปูนเราก็จะเอานำไปทิ้งนะคะ แล้วอันนี้เราก็ล้างนะคะ ล้างใส่กะละมังนี้นะคะ ล้าง ล้างก่อนนะคะ
อ่ะเอาขึ้นเลย
ได้เวลาเอาขึ้นค่ะ เอาขึ้นแล้วก็หนีบขึ้น เลยค่ะ แล้วก็ หนีบเอาเยอะๆเลยค่ะ นี่ อาจจะกรอบอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ชิมดูนะคะ นี่ก็ตักใส่ตักใส่กระมังไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ตักใส่ ก็หมดแล้วนะคะ เหลือเท่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเปลือกนะคะ ไม่เป็นไร ก็เอาน้ำ แล้วเราก็จะ ใส่ลงไปในกล่องนะคะ การลงความนี้ค่ะ เป็นระเบียบนะคะ วางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ วางวางวางเรียงกันนะคะ แล้วก็ทับข้างบนด้วยให้เต็ม ก็วางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีกล่องใหญ่ด้วยนะคะ
เอาใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เขาก็จะไม่พอนะคะ
ให้มาพอค่อยมาใส่
ใส่ตักใส่ให้มันวาง วางเป็นระเบียบ นี่แล้วก็เอาวางลงเลยนะคะ
อืม
นี่แผ่นบางนะคะ จะกรอบนะคะ วางไปเรื่อยๆค่ะ
ทำไว้กินเองไม่ต้องใส่สี
ใช่ค่ะ เอาเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ เอาเป็นแบบธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ต้องใส่สีอะไรพวกมากมายไปนะ ถ้าคนไหนอยากใส่สีก็ ก็ใส่ใส่ ถ้าใครอยากใส่สีผสมอาหารนะคะ เป็นสีเหลืองสีอะไรพวกนี้นะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ
อ่ะพอพอ
นะคะ แล้วก็จะตักน้ำได้เวลาตักน้ำเชื่อม นะคะ น้ำเชื่อมต้องเย็นจัดนะคะ ถึงจะ แช่อิ่มได้นะคะ ก็คือดอง มะม่วงนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมนะคะ นี่นะคะ เราก็ เอาลงไปนะคะ เราทำให้ท่วมนะคะ นี่ได้เท่านี้แล้วค่ะ จะพอดีจะจะได้แล้วนะคะ แล้วก็ ค่อยๆตักใส่นะคะ ไม่งั้น น้ำเชื่อมก็จะ หล่นนะคะ นี่ก็ให้ท่วมเท่านี้นะคะ
อ่าเสร็จแล้วก็ปิดฝา
ได้เวลาปิดฝานะคะ น้ำเชื่อมนะคะ
ปิดฝาเลย
ปิดฝา เลยนะคะ ปิดให้แน่นนะคะ นี่ค่ะมะม่วงดองของเรา
แช่อิ่มแช่อิ่ม
แช่อิ่มแช่อิ่ม
เสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้
ต่อไปเราก็จะใส่อันนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ คลิปมะม่วงดองของเรา ก็ดองแช่อิ่มของเรา นะคะ
อันนี้เก็บไว้กินได้นะ
ใช่ค่ะ
เก็บใส่ต้องเก็บใส่ตู้เย็น
ใช่ค่ะ หรือ ช่องเย็นนะคะ เปิดตู้เย็นพร้อม
อย่าเพิ่ง
เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่ตู้เย็นนะคะ มะม่วงดองแช่อิ่มนะคะ
สองสามวันก็กินได้แล้ว
ก็ เอาไว้สาม หนึ่งคืนสองคืนสามคืนนะคะ ก็คือสองสามวันเนี่ยแหละค่ะ นี่แล้วเราก็จะใส่เข้าไปใน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปมะม่วงดองแช่อิ่มของเราก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ฟ้าใสไทนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ